ทำตัวเหมือนลูกคุณหนูทั้งๆที่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีใช้เงินฟุ่มเฟือยจัดบอกว่าทุกอย่างที่หนูซื้อนะคะ
หนูจะบอก
หนูคิดมาแล้วว่ามันจำเป็นไหม ไอโฟนที่หนูซื้อมาหนูไม่ได้ซื้อมาฟุ่มเฟือยใช้ถ่ายคลิปตัดต่อลงงานตอบแชทลูกค้าใช้ทำทุกอย่างที่สร้างรายได้ได้เลยฉะนั้นมันคือการลงทุนนะคะ
เลย เพราะค่ะ
ไม่ใช่การใช้เงินแบบไม่ส่วนเรื่องฐานะทางบ้านนะคะ
คิด
หนูก็เข้าใจค่ะว่าฐานะทางบ้านหนูไม่ได้แต่หนูก็ทำงานหาเงินเองนะคะ
รวย
ใช้เงินตัวเองจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
คือพี่สารภาพเลยว่านี่คือหนึ่งคลิปนะทุกคนที่พี่เปิดคอมเมนต์เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วพี่พูดไม่ออกจริงนะแล้วพี่จะบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่พี่เข้าใจทันทีว่าเฮ้ยเหตุผลที่คนบางคนในสังคมเราเนี่ยชอบใช้เงินกันเกินตัวคือมันไม่ได้เป็นเพราะเขาโง่นะบางทีเธอจ๋าแต่มันเป็นเพราะมันมีคนบางคนในสังคมเราอะเธอที่ชอบออกมาถ่วแล้วด่าแล้วบูลลี่แล้วดูถูกคนที่บ้านไม่ได้เป็นคฤหาสน์คือมันจะมีคนบางคนในสังคมเราเนี่ยเธอที่เมื่อใดที่เราไม่ขับรถหรูรถสปอร์ตเนี่ยเราจะโดนต่อว่าดูถูกตลอดเวลาซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่รับสิ่งนี้ไม่ได้จริงทุกคนจ้ะแล้วพี่ขอเนี่ยมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังแล้วกันอ่ะคอมเมนต์แรกเลยนะฮะมีคนเขียนว่าดูสภาพบ้านพี่สิเหมาะกับการมี iPhone ไหมล่ะพี่อยากจะจ้างเชียร์ล็อกโฮมอะนักสืบคนดังมาถอดรหัสอีคอมเมนต์เมื่อกี้มากเลยทุกคนคือพี่ขอได้มาถามคนที่คอมเมนต์หน่อยได้ไหมฮะว่ามันเกี่ยวอะไรฮะ ขอได้ถามคนนี้รอบนึงได้ไหมฮะบ้านเขาเนี่ยนะฮะหนึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณควรพาดพิงถึงเอ่ยถึงพูดถึงอยู่แล้วนะฮะก็การต่อว่าบ้านคนอื่นไม่ใช่เรื่องของคุณโอเคไหมฮะนี่คือข้อแรกก่อนนี่คือบทเรียนที่คุณต้องเข้าใจก่อนสองเนี่ยถ้าคนอยากได้อะไรมันไม่เกี่ยวค่ะบางทีคนมีสิทธิ์ในการไปซื้อของที่เขาอยากได้นั่นคือสิทธิ์ของเขาเลยคุณไปยุ่งอะไรกับเขาต่อมาฮะมีคนเขียนว่าทำตัวเหมือนคุณหนูทั้งทั้งที่ที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีคือพี่บอกเลยว่าคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้ทุกคนจะไม่ได้เป็นเรื่องปกติการบูลลี่คนอื่นที่ภาพลักษณ์ที่บ้านเขาที่ชุดที่เขาใส่ที่หน้าตาเขาเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่โคตร toxic นะฮะพี่ช็อกเลยพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนดูต่อเลยนะมีคนบอกว่าจะซื้อเงินสดได้ยังไงในบัญชีมีอยู่แค่ ห้าพัน นะฮะทำเหมือนรู้เขาอีกนะไปเรื่อยๆมีคนบอกว่าแถไปเรื่อยนะแต่ยังไม่จบนะทุกคนมีคนยังไปประชดเขาอีกว่าจ้าแม่อินฟลูเบอร์ใหญ่นะแล้วมีคนเข้าไปไลค์เขาตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนคืออย่างที่พี่บอกพี่ไม่รู้จะสรุปคลิปนี้ยังไงจริงมันทุกข์จนกระทั่งพูดไม่ออกทุกคนแต่สิ่งเดียวที่พี่อยากจะมาฝากสำหรับใครก็ตามแต่ที่ดูคลิปเนี้ยที่อาจจะโดนกดดันแบบเนี้ยที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่าเราจะเดินไปซ้ายเดินไปขวาเนี่ยเราชอบเจอแต่คนดูถูกไม่ให้เกียรติเราเพราะเราไม่ได้มีทรัพย์สินที่เขาคาดการคาดเดาว่าเราต้องมีนะพี่ขอแนะนำพูดได้ไหมฮะว่าคุณอย่าไปสนใจคนพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราจะแบบว่ามั่นคงหรือมีตังค์จริงๆเนี่ยเธอเราต้องห้ามสนใจคนเหล่านี้เลยแล้วพี่เข้าใจหรอกว่ามันยากแต่คือพี่รู้สึกว่าในสังคมในโซเชียลนะตอนนี้มันโคตรกดดันกดดันไปถึงขั้นว่าคนบางคนเนี่ยเขายอมไปเสียเงินมหาศาลเพื่อเอาสิ่งที่เขาไม่อยากได้เพื่อทำให้คนที่เขาไม่ชอบเนี่ยประทับใจอันนี้แหละคือนิยามของคำว่าวิกฤตทุกคนคือคือพี่ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงในสังคมแต่สิ่งที่พี่รู้สึกนะทุกคนและพี่อยากจะขอร้องคนดูทุกคนที่ดูคลิปนี้ว่าเฮ้ยช่วยกัน anti อะไรแบบนี้ได้ไหมทุกคนเราช่วยกันแบบว่าสนับสนุนคอนเซ็ปต์ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องมีของหรูแล้วเราปังก็ได้ถูกไหมฮะเพราะความเป็นจริงคือถ้าคุณมีเงินแล้วคุณไปลงทุนมันก็จะโตแล้วคุณก็จะรวยจริงๆแทนที่จะเสียเงินมหาศาลกับของแบรนด์เนมที่มีแต่ตกไปเรื่อยๆตามนั้นคือจบ